โอเคครับสวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่ชินจะมาอัปเดตว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้คือหญ้ารกมากเลยนะครับเนื่องจาก หน้าฝนเนาะ หน้าฝนก็ทำให้พวก หญ้าพวกอะไรแบบเจริญเติบโตแบบเร็วมากเห็นไหมตอนนี้รกคือแบบรกมากเลยตอนนี้ก็ปล่อยข้าวหอมมาทำธุระตอนนี้คิวคนตัดหญ้าแบบคิวยาวเลยครับคิวเต็มเลย ให้มูมันทำอะไรให้มูมันเห่าอะไรไม่รู้ ให้มูมันเห่าอะไรไม่รู้ โอ้ เห็นอะไร เอ้า ไปนอนอยู่ในนั้นได้ไง เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน สงสัยหมามาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย ทำไมมันนิ่งอย่างนั้น มันมุดเข้าไปอยู่ในรูแล้วมัน โอ้น่าจะตายแล้วนะ แมงวันเริ่มตอมแล้ว หมามาจากไหนไม่รู้ เดี๋ยว พี่ชินต้องไปหา ผ้าแล้วมาดึงมันออกมา น่าจะตายแล้วนะทุกคน น่าจะตายแล้ว เฮ้ย งูน่าสงสารมากเลยเดี๋ยวนะ ไปหาไม้ ไปหาผ้าอะไรมาดึงมันออกมากันนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้าวหอม หอม มีหมามาตายอยู่แถวบริเวณบ้านเราลูก มีหมามาตายอยู่บริเวณแถวบ้านเราได้ไงเนี่ย น่าจะตายแล้วล่ะ สงสัยมันหนีมาแล้วมันไม่ซ่อนอยู่นี่ ตอนนี้หอมเห็นแล้ว ตอนนี้หอมเห็นแล้ว มันตายแล้วหมกมันตายแล้ว เดี๋ยวนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะดึงมันออกมาแล้วก็ โอ้ยตายแล้วล่ะน่าจะตายเอ้าเพิ่งตายเลยนะ เพิ่งตายเลย ยัง หอมหอมหอมอย่าไปเลีย อย่าไปเลียลูกอย่าไปเลีย เผื่อมันติดเชื้อโรคมายังไม่แข็งนะแสดงว่าเพิ่งตาย ได้ไม่นาน หอมไม่เอาไม่เอา โอ้ไม่รู้ว่าหมาใคร โอ้น่าจะโดนกัดมาด้วย เดี๋ยวนะ ไม่เอาลูกไม่เอา ปึ๊บไม่เอา เผื่อมันมีเชื้ออะไร เดี๋ยว เก็บข้าวหอมก่อน มีกลิ่นแล้ว เริ่มมีกลิ่นแล้วครับ เดี๋ยวนะ โอ้โหตายแล้ว เรียบร้อยแล้วลูกเอ้ย น่าสงสารเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวนะ เอาสวยละ เอา มาพังอีกอะไรตอนนี้ ขุดหลุมฝังครับทุกคน น่าสงสารจัง สงสัยจะโดนกัดมาแล้วหนีมาตายอยู่ในรู ไม่รู้ว่าหมาไม่น่าจะมีเจ้าของนะ เริ่มมีกลิ่นแล้ว ตายได้ไม่นานด้วย ยังไม่แข็งดีนะครับยังนุ่มๆอยู่เลย โอ้น่าสงสารจัง ไม่มีร่องรอยโดนรถชน แต่มีร่องรอยโดนกัดมา เดี๋ยว เอาไปไว้ไหนดีเนาะทีนี้ พี่ชินอยากจะฝังมันอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์เลย เอาไปทิ้งถังขยะตรงหน้าบ้านก็สงสารอีกไปสู่ภพภูมิที่ดีไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วกันเด้อ ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่าเขาตายแล้วถ้าเขายังหายใจพะงาบพะงาบอยู่พี่ชินจะ เอาไปส่งโรงพยาบาลได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เขา น่าจะเสียแล้ว ตกใจเห็นไอ้โม่มันเห่านึกว่ามันเห่าอะไรเอาไงดี สงสัยต้องเอาวางไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านก่อนเนาะ เพราะกลิ่นมันเริ่มออกมาแล้วแมงวันเริ่มตอมแล้ว ถ้าคนที่รักหมาจะเข้าใจเลยนะครับ อยากจะฝังมันนะ ตอนเย็นเดี๋ยวพี่ชินจะไปหา จอบไปหาเสียม แถวๆข้างบ้านหรือไม่งั้นไปยืมเพื่อนมา ขุดแล้วก็ฝังมันซะ ก็เอาจอบตัวเนี้ยจอบที่มันพังๆเนี่ยมันจะหลุดแหลไม่หลุดแหลอยู่แล้วตัวนี้ก็พังนะ ก็หอมเห่าแล้ว มันไม่อยู่ครับ เดี๋ยวนะ ฝนก็เนี่ยครับฝนตกแบบมืดมาเลยเอาตกแล้ว นี่แหละครับคืออุปสรรคครับ ฝนตกแล้วครับ เอางี้เดี๋ยวก่อนให้ฝนมันหยุดตกก่อนเดี๋ยวพี่ชินจะขุดต่อนะครับขุดต่อ ด้วยจอบที่แบบไม่สมประกอบนะครับจอบก็จะพังอยู่แล้ว เนี่ยตอนนี้ฝนตกลงมาแล้ว โอ้โหต้องได้หยุดชะงักเลย สงสารตอนนี้พี่ชินลากมันไว้แถวๆใกล้ๆถังขยะครับเดี๋ยว สักพักเดี๋ยวฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวพี่ชินจะลากมา ตรงบริเวณตรงที่พี่ชินขุดไว้นะ โอ้น่าสงสารมากเลย แต่ที่แน่ๆคือแบบ มืดมาเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพี่ชินจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่พี่ชินขุดหลุมให้ลึกก่อนให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเพราะว่าหมามันตัวใหญ่พอสมควรนะครับ น่าจะ ฝังไว้ใกล้ๆกับกระเทียมครับกระเทียมก็อยู่ฝังบริเวณตรงนั้นแหละที่พี่ชินขุดไว้ใกล้ๆต้นมะม่วงนั่นแหละครับ นะโอเคตอนนี้ฝนตกแรงมากเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ โอ้ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายเลยนะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ข้าวหอมก็นั่งดูฝนที่ตกอยู่ สภาพก็ตามที่เห็นเลย ตอนนี้พี่ชินก็ไม่ได้ไปดูหมาเลยนะครับน่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะได้ เริ่มขุดหลุมใหม่เดี๋ยวเอาหมามาฝังอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ฝนหยุดตกประมาณทุ่มหนึ่งครับฝนหยุดตกคือมืดมากแล้ว พี่ชินจะเดินไปขุดหลุมต่อก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไม่มีไฟแล้วโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับ ก็เมื่อวานนี้ที่พี่ชินขุดไว้นะครับ หลุมก็จะเป็นอย่างนี้ ฝนก็ตกก่อน ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับตอนนี้ก็2 โมงเช้า แต่ว่า ดูบรรยากาศ เมฆฝนตอนนี้กำลังเกาะกลุ่มพร้อมที่จะตกได้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหมาว่ายังอยู่หรือเปล่าผมกลัวเทศบาล พี่ชินกลัวเทศบาลเขามาเก็บขยะแล้วเขาเอาหมาไปด้วยครับ ถ้ามันยังอยู่ก็เดี๋ยวพี่ชินจะขุดหลุมต่อ นะครับขุดหลุมให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ เอาน้องหมาไปทิ้งซะอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่เห็นละพี่ชินก็จัดการฝังไปแล้ว แต่เดี๋ยวยังไม่ได้เอาดินถมดีนะครับ ตอนนี้แมงวันตอมเต็มเลย นี่ครับแมงวันตอมเต็มเลย พอดีไม่ได้ถ่ายไว้ตอนที่ ฝังนะครับแต่ว่า ให้เอาให้เห็นแค่นี้ดีกว่าเพราะว่า ศพน้องรู้สึกว่ามันจะมีหนอนขึ้นแล้วนะครับ แมงวันเริ่มตอม เดี๋ยวขุด ดินฝังอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับพี่ชินเองก็ช่วยได้แค่นี้นะครับก็ขุดหลุมฝังศพฝังดินให้เขาซะ ไม่รู้ว่าเป็นหมาของใครถ้า ยังไง ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกเนาะ ถ้ามีที่ชอบก็ไปที่ชอบที่ชอบเนาะ อ่ะโอเคไอ้โมดมกลิ่นแล้วครับกลิ่นมันเริ่มเน่าแล้วครับหนอนเจาะเดี๋ยวพี่ชินจะเอาดิน ถมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ถมหมดนะครับเพราะว่า รีบรีบฝังดีกว่าเพราะว่าแมงวันเริ่มมาแล้ว แมงวันก็หายหมดแล้วนะเมื่อกี้แมงวันเต็มเลย โอเคครับ โอ้เหงื่อเต็มเลย อ่ะชินขุด โอเค ขอให้เจ้าไปสู่สุคติแล้วเอา หมดเวรหมดกรรมนะ มาตายก็มาตายในบริเวณเขตบ้านของพี่ชินด้วยก็ ไม่เป็นไรถือว่า อันไหนที่ช่วยได้พี่ชินก็ช่วยนะครับ อย่างน้อยๆเขาก็ ตายแบบไม่ตายแบบหมาข้างถนนนะ อย่างน้อยพี่ชินก็ยัง ขุดหลุมฝังศพแล้วก็แผ่ บุญแผ่กุศลให้เขาซะให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้วก็ เกิดเป็นคนซะนะ ชาตินี้เขาใช้กรรม ครบแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมครับแต่มีอะไรอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวพี่ชินจะพยายามลงคลิปมาเรื่อยๆนะครับ